นี่เป็นชุดโกโกวานี่วะขาดากานะ
มันชุดผู้หญิง
โหนี่คนมาดูไลฟ์เยอะจัง เฮ้ยพี่คนนี้ให้ 2,000 ดาวเลยเหรอพี่อยากให้ผมทำอะไรครับผมทำอ๋อให้เต้นโกโกวาเหรอ ก็ได้
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่พิเศษนี่นะ
อ๋อ งั้นผมขอลาก่อนนะครับขอบคุณนะครับเจอกันคราวหน้า บ๊ายบาย เอ้านี่กล่องอะไรอ่ะสงสัยแม่สั่งของมาแน่เลย
อุ้ย โอ้ยหอมไม่ได้ทานมาม่ามานานละ โอ้ยหิวเลย อุ้ย โอ้ย แสบตาโอ้ย
นะครับกล่องมาส่งละ
โอ้ย
เอ้าไม่เป็นไรอะครับ
โอ้พอดีแม่แสบตาลูกสงสัยโดนพริก
อ๋อนี่มีของมาส่งครับ
แม่ก็จำไม่ได้แล้วแม่สั่งอะไรไปอ่ะดาก้าเปิดได้ไหมลูก
แล้วแม่ไม่เปิดเองเหรอครับ
ก็แม่แสบตา ดาก้าเปิดให้หน่อยลูกเดี๋ยวแม่ไปล้างตาก่อน
อ๋อโอเคครับ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวา
นี่เป็นชุดโกโกวานี่วะผมกำลังอยากได้เลยครับแม่
นั่นมันชุดผู้หญิงนี่ลูกแล้วใครสั่งมา แม่ไม่ได้สั่งนะ
ใครจะไปรู้พ่ออาจจะสั่งให้ผมก็ได้
ไหนดูสิลูก หรือพ่อซื้อมาให้แม่อะ โอ้มันพอดีเลยอะแม่เอาดีกว่า
เอ้า
ต้นไม้สวยจังเลย
แม่ครับผมขอชุดนะครับ
โอ้ยตกใจหมดลูกไม่ได้ของแม่ โอ้ยตกใจหมด ไปทำกันบ้าน
ขอละกันนะ
มันชุดผู้หญิงลูกดาก้าหยุดทำอย่างนี้ได้แล้วแม่ตกใจ ใครโทรมา
ค่ะ
มาเอาตอนนี้เลยเหรอคะโอเคโอเคได้ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
งั้นผมขอก็แล้วกันครับ มาแล้วจ้าโกโกวานี่รู้ยัง
ชุดหายไปไหนอะ ใส่ลืมไว้ข้างบน โอเค อะไรแวบๆอะ มีอะไรมั้ง ดูดาก้าสิเล่นแล้วก็ไม่เก็บเนี่ย เสียงเหมือนมีคนเดินอะ ไม่มีอะไรมั้ง โอ้ยเสร็จสักทีอ่ะตาก ลูกปิงปองมาจากไหนอะ เฮ้ย อะไรแวบๆหลุยแกล้งแน่เลย อ้าวใครเปิดไฟห้องนั้นไว้อะ ไม่มีอะไรนี่ เฮ้ย หายไปไหนแล้วอะ ลองอีกที เฮ้ย ตาฝาดปะ น่ากลัว ไม่มาก่อน ก็ว่าก็ใส่กับสปดา ตัวอะไรอ่ะ ไปยัง ตัวเอง ตกใจหมด เสียงอะไรอ่ะ สงสัยต้องไปดูละ ถ้าออกมานะ เจอแน่
เฮ้หรือเอง
หลุยตกใจหมด ทีหลังอย่าเล่นอย่างนี้นะ
โอเค
เสียงอะไรอ่ะดาก้ากับหลุยก็หลับแล้วนี่ ลองไปดูดีกว่า เสียงมาจากแถวนี้อ่ะ ห้องครัวแน่เลย นี่ไงเจอตัวละ เข้าไปดูดีกว่า ดาก้า ทำไมมานั่งกินอะไรตรงนี้ตอนนี้อะลูกหิวมาจากไหนเนี่ยไปนอนไปนอนดาก้า เฮ้ยปกติดาก้าไม่กินผักอะ ดาก้า ผีเข้าปะเนี่ย อ่ะดาก้า ทำอะไรอยู่ลูก
เล่นเกมอยู่ครับ
ดาก้าครับ แม่จะเอาชุดนี้ไปคืนแล้วนะลูก
ครับ เอ้าทำไมอะครับ
ดาก้ารู้ไหมตั้งแต่ได้ชุดนี้มามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ครับ
เมื่อคืนน่ะทั้งแม่ทั้งดาก้าไม่ได้นอนทั้งคืนเลยนะลูกเพราะดาก้าละเมอแปลกๆทั้งคืนเลยอ่ะ
ใช่เหรอครับแม่ จะเป็นไปได้ไงเนี่ย
ใช่สิ ดูขอบตาแม่กับดาก้าสิดำขนาดเนี้ย ไม่รู้ว่าแม่ต้องไปคืนแล้วนะลูก
เอ้าอย่าเลยครับอ่ะ
วางไว้ตรงเนี้ย พอสักที
เอ้าหายไปไหนแล้วอะ แม่เอาไปใส่เองใช่ไหม โอ้ สงสัยแม่สั่งมาเลย นะคะกล่องผสมละอ่ะนะครับผมสมนี่เป็นชุดโกโกวานี่มา ผมก็ลองยังได้เลย
ซีนผีอ่ะ
ซินผีที่พี่นพบอกว่าให้ดาก้าลองเข้าไปอยู่ในตู้ซิแล้วดันเข้าได้พอดีเลย
แม่ไปเอาสับแม่ไปเอาสับ
ชอบไหมครับ
ชอบครับ
เออลองเต้นสิเต้น
ไหนลองโกโกวาโกชูมิชูมิดา
เอาจริงนะแอบเหมือนชุดแม่บ้านญี่ปุ่น
เอากาแฟหนึ่งแก้ว อ้าว ตัวอะไรอ่ะ
ไปได้
อ้าวโอ้ยตัวเองตกใจหมดเลย
โอเค
เอาไป
ของไป หลับ
ดาก้า เปล่าดาก้าไม่ต้องลุก
โอเคครับโอเคครับโอเค เฮ้ย ต้องจับปลายกระโปรงครับปลายกระโปรง ดึงขึ้น
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย